เอ้ยยืนสาบลาบยางงามเลยพี่น้องเบิ่งแน่ ไปตาสะออนแต่บัดนี้
เอาพี่น้องเป็นเงาเลยเด้อจ้า
มันหายากแน่ใบตองหนาเนาะเบิ่งแน่พี่น้องพุ่น
แม่นจ้ะ ขาอาดลาดเลยจ้า
กันสิบ่เอาก็ได้พอแล้วอดบ่ได้ดอก สวัสดีกันย่ำเช้าๆพี่น้อง ทักทายกันพอกันอยู่ป่าเด้อพี่น้อง พอกันบรรยากาศ เป็นบรรยากาศฝนตกพี่น้องมื้อนี้กำลังขาดเม็ดไป ทักทายกันเช้าวันที่9พี่น้อง9เมษายนปี67รอหาเห็ดตามป่ายางนาพี่น้องมื้อนี้เสียงเบิ่งว่าสิได้สิหมานบ่พี่น้องเดินทางกับยายเกดคือเก่าล่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะมาลุ้นนำกันเด้อจ้าว่าสิได้สิหมานบ่พี่น้องมื้อนี้
มันเป็นเห็ดรอบแรกพี่น้องแต่ว่ารอบต่อไปสิหลายอยู่ดอก
ฝนกำลังมา
พอฝนกำลังมา เมื่อคืนตกประมาณ6 ทุ่มพี่น้องยางหนักอยู่เอาพอแล้วพี่น้องมานี่ดอกแรกแห้งมัน
เห็ดผึ้งแดงสีบ่โอ้มึงไงคุณ
ผึ่งเดะผึ่งม่วง
ปกติมันสิหลายได้แถวนี้
รอตามไม้ที่เคยได้เคยมันล่ะพี่น้องปกติเกิดหลายหลายแถวนี้ อ่ะรอลุ้นน้ำกันพี่น้องไม้ปลาย่างหน้า กำลังหมันไปดอกหนึ่ง เอาพอลูกเต่าสองบาวบ้านี่
ได้ดอกเดียว
ครับผม คนส่องป่า
กลางพ่อบ่ อุ้ย เอาหากินพอกันแหละพี่น้องมานี่เอาเบิ่งนี่พี่น้องสามดอก จุ่มกำลังงามๆเลยบาดนี่
อุ้ยขามันคือเน่าเนาะ
พอดีมาพอกันกับลูกเต่า
สองบาว
สองบาว หากินพอกันพี่น้อง
หากินพอกันหมานแล้วปะเนี่ย
เอาอีกจุ่มหนึงพี่น้อง ก็เป็นเห็ดผึ่งแดงอีกชนิดหนึ่งเด้อพี่น้องนี่
ตัวหน่อยเอาไว้เนาะ
คือแดงข้ามนี่ล่ะ มันจะเป็นลูกผสม
แมน
อีกดอกนึง
อุ้ยเนาะ
ดอกคงหมกดีแห้งพี่น้องพุ่น
ขาเพิ่นแม่
เสียอย่างเดียวบ่หลาย มีปีหนึ่งจนบ่มีกระตาใส่เด้อแถวนี้
แมน
พออีกบ่
เอาอีกจ้า
อุ้ยดอกยางงามตัวละวังหันพอเฮายางผ่านไปนี่ตัวละเอาสองดอกยางงามเลยพี่น้องมานี่
วางหันกับพานเนาะ
วังหันกระพานบ่เห็น
พี่อีก
ใบตองบังเพิ่นมันเป็นดอกบ่ทันใหญ่พี่น้อง
แม่น
บ่ทันโผล่ใบตอง
พอแล้วก็เอาไปก่อนเนาะ
แต่ว่าคาดว่าสิเกิดคักอยู่ดอกบัดนี้ฝนเริ่มตกมาซ้ำแล้ว
พี่อีก
เอาอีกดอกนึง
โอ้ย
อุ้ยงามแฮงพี่น้องมึงเนี่ย
จ้าพี่อยู่ดอกนึง
อีกดอกนึง
อุ้ยว่าหันย่างผ่านไปมันดอกน้อย <laughs> แม่บ่เห็น
ขากลับมามันใหญ่ทีละนี่
แม่น
อ๋อพวกนี้พี่น้อง ยืนสลอนเลยป่านี้อุ้ย
ปาดมันเอาใจเฮ็ดเพิงแดงเนาะแล้วแต่ผู้ที่เอิ้นเนาะ
แดงปลาย่าง ถึงแดงปลาย่างมันเป็นลูกผสมพี่น้องระหว่างแดงข้ามกับ ไอเห็ดขมิ้น
แม่นจ้ะ อุ้ยสี่ดอกมองนี่
พออีกบ่
พออีกสามดอก
โอ้เบิ่งเนี่ยพี่น้องอยู่ใส่ใบตองว่างานก็เก็บอยู่นี่เอง
มืออื่นมืออื่นโอ้ยมืออื่น
สามดอกงามๆเลยพี่น้อง
เอาพี่ก่อนเอาพี่ก่อน
สีกับจีน้อย
กี่น้อยเพิ่นจ้า
มึงเนี่ยอุ้ยตาสะอ่อนแห่งมานี่
อยากให้ดอกใหญ่ได้เนาะ
โอ้ยดอกใหญ่เพิ่นดอก3-4ดอกต่อโลเด้อพี่น้องนี่
แม่นจ้ะอุ้ย
เอาเปิดบ่นี่อยู่ดีแห้งที่อยู่ไออยู่ใต้ใบตองยาว
เอ้าแต่ว่าขาของอยากเน่าเนาะ
อากาศเปลี่ยนเด้
แม่น
เป็นฝนมาบัดนี้อีกดอกนึงพี่น้อง
ดอกน้อย
หากความชื้นเต็มที่ออกคักเด้อพี่น้องปลายางนานี่
นับมือเลย
จำพวกเห็ดผึ่งทั่วไปล่ะพี่น้องที่เกิดหลายเห็ดผึ่งเอาอีกจุ่มนึงยางงามแสดงว่าหลายอยู่เพิ่นอยู่ใต้ใบตองเนาะ
หลายเพิ่นยังบ่ทันใหญ่
พ่ออีกบ่ยะเกต
โอ้ยอีกอยู่ข้างรถไฟว่างหัน
โอ้
ใบตองมันหนา
มึงแน่พี่น้อง
มันไปเร็วบ่ได้เด้อนี่
ไปเร็วบ่ได้
แกงแสบเด้อนี่
เอามึงแน่พี่น้องจุ่มตุปุอยู่พุ่นจุ่มงามอีหลีเด้อพี่น้องเฮ็ดตัวนี้
หลายปีแล้วได้บ่ออกนี่นี่
บางคนเพิ่นเอิ้นเพิ่งเขาสีชมพู
แม่นจ้ะ
เอิ้นบ่คือกันพี่น้อง คนสองป่าเอิ้นเพิ่งแดงป่าย่างพอเป็นเงาเลยบ่ยะเกตอุ้ยมันคืองามแท้บานี่อุ้ยเบิ่งแน่พี่น้องงามแห้งบานี่สากลากเลยขาว่ามันนิ้วมือมาเบิ่งเด้อบ่าวต้นเลยยืนสาบลาบยางงามเลยพี่น้องเบิ่งแน่ไม่ตาสะออนแต่บานี่
เอาพี่น้องเป็นเงาเลยเด้อจ้า
มันหาหายากแน่ใบตองหนาเนาะ
แม่นจ้ะ
เบิ่งแน่พี่น้องพุ่น
ขาอาดลาดเลยจ้า
กันสิบ่เอาก็ได้พอแล้วอดบ่ได้ดอกพี่น้องเอาก่อนดอกงามแห้งพุ่น
อดบ่ได้ ตุปุอยู่อู้เขี่ยหน่อยมันก็มี
เอาเป็นผึ่งขมเด้อพี่น้อง
มันเป็นเผิงหมกหวาบ่
ผึ่งหวาบ่
มันขม
ผึ่งขม
แม่นบ่ได้ซิมเพิ่น
ซิมเบิ่งกะหู
เผิงหวานพ่อใหญ่เหลี่ยม
โอ้ผึ่งหวาน
เผิงบักหวานนั่น
ผึ่งหวานก็เกิดที่บัด
เอ้าหวานดีขึ้นหยังละซิเหมือนเจ้า
ดอกมันแตกพี่น้องก็เลยเบิ่งโมโหฮะบรรยากาศหลังฝนตกพี่น้องหมอกปกคลุมเลยเด้อพี่น้องตอนนี้
นี่ดอกนึง
พออีกบ่เจ๊เก๋หวานเนาะ
เผิงหวานจ้ะนี่
เอาผึ่งหวานพี่น้อง
อุ้ยเห็ด แตกคือ
ตัวนี้หลายดอกอยู่พี่น้อง เผิ้งหวาน
สามดอกจ้า
ที่แรกเห็นว่ามันเป็นเผิ้งขม บ่แม่นพี่น้อง
บ่แม่น ซีมเบิ่งแล้วจ้า หวานหวาน
ที่แรกเบิ่งบ่ฮู้ดอกมันแตก
โอ้ย
เอาเผิ้งหวานอีกพี่น้อง
หวานอีกจ้า
ราคาแฮงบาดนี่
โอ้
แต่หายากจักหน่อยพี่น้อง
สีมันกลมกลืนเนาะ
ดอกนึง อยู่ใต้ใบตองต้องค่อยไป เห็นแล้วบ่
เห็นแล้ว ข้าวพริกหอม
อุ้ย ดอกงามแฮงพี่น้อง
สีแม่ สีเป็นตาแสบแฮงพุ่น
แกงหวานแท้ได้ตัวนี้
แม่นจ้ะ
เอาอีกตัวหนึ่งพี่น้อง เผิ้งหวาน
อุ้ย ตุกเกาะอยู่
มักมองออกเกิดเป็นเงาได้เพิ่นนี่
แม่น
นะ ปีกายเขาเก็บแถวนั้นล่ะ เผิ้งหวาน บ่เห็นบ่
แสดงว่าอีกสองสามมื้อนี่
เป็นไม้ที่เคยได้ปีกายล่ะพี่น้องนี่ โอ้ เมื่อคืนนี่แฮงเติบอยู่เด้อพี่น้อง ฝนนี่ ไข่กบไข่อึ่งเต็มหนองเลยพี่ ตกมาซ้ำมื้อแลงได้จับอีกได้อึ่งนี่ เห็ดหมอยก็เริ่มเกิดแล้วพี่น้อง โอ้ เป็นตาแกงแสบเนาะ
ความจุ่มเห็ดปวก
เอาเห็ดหูหนูเก่าเด้อพี่น้องมานี่
เอาไปแกงร่วมกันเนาะ
มันเกิดบ่ทันหลายพี่น้อง เห็ดเผิ้งป่ายางก็ได้
อีกอาทิตย์หนึ่ง
รอบนี้ละสิหลาย พอฝนมาแฮงเติบอยู่ ซ้ำมาอีกใกล้อยู่มื้อแลง อีกดอกยางงามเลยสิ หาดีๆ
เผิ้งเขา
เห็ดเผิ้งแดง ดอกยางงามเลยพี่น้องเบิ่ง
พี่ ดอก
นั่น สองตัวนั้น
สองดอกจ้า อุ้ย เอา สิได้แกงอยู่ดอกนี่
โอ้ย ได้จักกะตาเลย แกงหวานแท้เด้อพี่น้อง เห็ดตัวนี้ แต่ยังอยู่ใต้ใบตองพี่น้อง
ตะปุอยู่เนาะ
อีก 3-4 มื้อมีสิทธิ์เด้นี่
ออกหลาย
เอาเปลี่ยนหมายจากป่ายางนาเด้อพี่น้องบัดนี้
เกิดใหม่เนาะ
เออ กลับมาหมายแดงสี่บัดนี้ อุ้ย เกิดใหม่ดอกงาม
ขาแม่พี่น้อง
อีกดอกหนึ่ง บานเต็มทีเด้อพี่น้อง โดนฝนนำ
ถืกฝนนำ
เอาอีกดอกหนึ่งพี่น้อง
ขาเพิ่น
เอาเทิงแดงสี่ เทิงเผิ้งแดงป่ายางก็สิได้แกงอยู่ดอกพี่น้องมื้อนี้ อีกดอกหนึ่ง
ห้อยไผบูสุยเพิ่น
คนหลายเนาะในป่านี่
แม่น
อีกจุ่มหนึ่ง
เกิดใหม่ไปเรื่อยๆ เนาะ
ถืกฝนเพิ่นสิขึ้นหลายเด้อบัดนี้
แม่น
อีกดอกหนึ่ง
โอ้ย ถืกน้ำฝน
โดนฝน เป็นคือสิเปื่อยเนาะ
เออ
อีกดอกหนึ่ง
พุ่นดอกหนึ่งยังแข็งแรงพุ่น
ใช่ละ
เห็ดเด้นี่ โอ้โห จุ่มหนึ่ง เอ้า
อยู่เป็นหยุ่มเนาะ
อยู่เป็นหยุ่ม
เอาให้พี่น้อง สองดอก
สองดอกจัง ฝุ่นอีกจุ่มหนึ่ง
อีกจุ่มหนึ่ง จุ่มขึ้นใหม่ก็ยังมีอยู่ นี่ละ หลังจากฝนลงรอบนี้ละ เพิ่นสิขึ้นคักบาดนี้
ตื่นฝนเนาะ
อ่ะ อีกดอกหนึ่ง
โอ้ย ขา
รอบนี้ว่ายไปรอบหน้าพุ่นละพี่น้อง ที่
สิออกคักอีหลี
อ่ะ อีกดอกหนึ่ง
บ่มีจูมเด้อ
อ่ะ บานกับแกงแซ่บคือกันล่ะ
พุ่น เพอเวอร์เลย
คันได้ดองสีของสีหมานเร็วเนาะ
แม่น เบิ่งในกีมันสิเกิดใหม่
ขาเพิ่น จีเกิดใหม่ก็มี พออีกเนาะ
เออ สองดอกขึ้น
เอา ใครอยู่ตัวละพอเหลืออยู่ คันสีแดงสีหาเห็นเร็วอยู่
แม่นจ้ะ นี่
ใช่
นี่ ตั้งสิ
ฮะ อีกดอกหนึ่ง
หลีดีขนาด
รุ่นอยากให้ฝนตกแห้งๆ อีกอยู่มื้อแลงเนาะ
แม่น บ่ได้จับเอง
ดอกนี่งามอยู่นี่
สีอีกจุ่มหนึ่ง โอ้ย
สีแปดจังสีแนมเห็นเร็วอยู่
แม่นจ้ะ นี่
จุ่มขึ้นใหม่ก็มี
ถือฝนดีล่ะ
พออีกบ่
เออ
ดอกยังงามอยู่พี่น้อง โอ้ย ขาอาดลาดเลย อีกดอกหนึง บานแต่แกงได้อยู่ดอก
ใช่
นี่เด้ เพอเวอร์อยู่นี่
โอ้
โอ้
โอ้ ได้ เห็ดหนานี่มันแกงแซ่บโลดเด้
อีกดอกหนึงพี่น้อง
นี่ละ เลยสิเต็มตาเลย โอ้
พออีกเนาะ
พออีกดอกหนึงจ้ะ
โอ้ พี่เอาพี่ก่อน
ใช่
นี่เด้ จูมตัวนี้
โอ้ โอ้ นี่มองพยาง
น่ะ จูมยังมีอยู่
พอได้เล่มอีกอยู่เนาะ
เอาอีกบ่
พอดอกหนึงจ้ะ เอาบ่ เพิ่นของบานมันแกงได้อยู่เด้อ ขาบักยาว
อ๋อ พอบักยางพี่น้องมานี่ เริ่มเฮิมเลยบ่
เฮิมแล้วเด้อจ้ะนี่ นี่ เอาตัวนี้ นี่คือเพิ่นเฮิมเนาะ
เฮิมเลยสิสุกเลย
นี่อีกหน่อยนึง
หลายอยู่เด้อพี่น้อง บักยาง
หลายอยู่จ้ะ
หลังสงกรานต์นี่สิสุกคัก
เฮิมบ่
นั่น เฮิมตัวนี้
อีก
ตอนหนาสองหน่วยเห็นบ่
โอ้ เห็นอยู่
สามหมดตัว
สาม เดี๋ยวแป๊บนึง
เอฟซีพี่น้องที่ทักมากะสิทยอยไปเรื่อยแล้วพี่น้อง
พอเพิ่นกำลังเริ่มเนาะ
พอเพิ่นกำลังเริ่ม ต้นสุกมันก็มีอยู่พี่น้อง แต่มันมีบ่หลาย
พี่อีก พุ่น
เอาข้างล่างก่อน
ข้างล่างเนาะ เอาเบิดบ่
เอาเบิดเลย
มันเหิมเด้อนี่
มันเหิม
เอา จุดโลน พี่อีกจ้ะ เป็นผัวเลย
เป็นหมากยางป่า ผลไม้ป่าธรรมชาติล่ะพี่น้อง บางปีก็บ่หมากเด้อพี่น้องหมากยางนี่
เป็นน้ำ
แม่นว่าสิหมากทุกปี นี่หน่วยหนึ่ง
ใช่ โอ้โห มัน
แต่ว่ามีปีนี้ล่ะเพิ่นหมากคักแฮง
หมากโตอีหลีเนาะ
บ่ว่าต้นใด
นี่ต้นนี้ก็ได้เด้นี่
ไหนล่ะ
นี่
อ๋อ เอา
พอเพิ่นเฮิมมา พี่อีก
เฮิมเลยเด้อพี่น้อง
เฮิมเฮิมเลยจ้ะต้นนี้ อู้ หมดคือหลายแท้
ปวก
ปวกบ่ นี่ส่งทางไกลได้เนาะ
อ๋อ สิสุกแล้วพี่น้อง
แล้วจ้า
โอ้ ถ้ามันสุกก็สิเป็นเหลืองๆ อยู่
เป็นเหลืองๆ สิล่ะ ลมเฮ็ดเพิ่นเมื่อคืนเนาะ
ลมแฮงอีหลีพี่น้องปีนี้ ว่าแต่ฝนมา
เทิงลมเทิงฟ้า
ปลายไม้หักลงมาแล้วนี่ ที่จริงเพิ่นก็อยู่สูงๆ พุ้นล่ะ ฮะ กำลังเหิมเลยพี่น้อง
กำลังเหิม
เกือบสุกเลยล่ะ
หวานได้ข่อยซีมล่ะ
เป็นลำต้นคือกัน บางต้นก็หวาน
นี่ เอาไปก่อน บางต้นก็อมเปรี้ยว
ได้เบิดละ
ได้เบิดอยู่ มันเหิม
หน่วยหนึ่ง หน่วยนี้ก็ได้
นี่บ่
เออ มันสิสุกแล้วนะ เดินทางไกลพอดีสุก
นี่ได้เนาะ
ถ้าสุกแฮงก็บ่ได้พี่น้อง เละ
แม่นจ้ะ
พี่ แม่นเบิดตัวนี้
โอ้ย เป็นผัว เป็นผัว
เป็นผัวอยู่ในดินพุ่นก็มีพุ่น
โอ้ เดี๋ยว ตามก่อน
เอา ถอยมา นี่ เหิมแล้วพี่น้องเป็นผัวเลย
ผัว โอน
ตัวนี้ก็เหิมแล้วล่ะ
เอาเบิดเลยเนาะ
เอาเบิดเลย
โอน
ลูกหลานมาสงกรานต์นำ พี่
เนี่ยเด้อ ของคืออายุ
ไม่ทันไปบ่
บ่ทันไปอยู่ ค่ะคือ นี่เนาะ ขอทาอยู่ตัวละพ่อใหญ่
อู้ ดอกแฮงเนาะ ถ้าสุกเบิดนี่หม่องเดียวเป็นกระสอบพุ่นแล้วพี่น้อง
พุ่นแหละ
นั่นก็ได้อยู่นี่
ปวดเนาะ ปวด
หน่วยหนึ่งก็กำลังสิสุกนี่ เห็นบ่
เห็น
เอาเก็บเห็ดพอบักยาง เก็บบักยางนำเด้อพี่น้องบาดนี้
เอาเบิดทุกอย่าง
เอาเบิดทุกอย่าง อุ้ย ลมเมื่อคืนเพิ่นหล่น เบิ่งแน่ เหิมเลยเด้นะ หน่วยใหญ่ขนาด แกะเบิ่งยายเกด
เหิมอีหลีพี่น้องนะ
พูนเริ่มเหิมละ นี่ล่ะพี่น้องลักษณะข้างในของลูกยาง แต่ว่าเพิ่นบ่ทันสุกตัวนี้
หน่วยทองปั่น
แต่ว่ากินได้แล้วได้นะ
ได้กินส้มได้แล้วจ้ะ
สิออกเปรี้ยวๆ แต่เพิ่นบ่ทันสุกนี่สิบ่มีรสหวานเลยเด้อพี่น้อง เปรี้ยวอย่างเดียว พ้อเห็ดบ่
พ้อเห็ดจ้ะ
เอ้ยดอกงามๆจังซี่ของใครเนาะ
จ้า
เดี๋ยวมีหน่อยพี่น้องรอบนี้รอบต่อไปพุ่นละสิคักแห้ง
บูมแท้นะ
อีกดอกนึง เออดอกหนุ่มๆจังซี่ไข่อยู่นี่
ข่อยย่างมาแล้วก็พ่อคือกัน
พ่อบ่
พ่อ
พ่อแถวใด ไหน
นี่ละแถวนี้ละ ว่าหันจูมได้โอ้นี่
โอ้ยจุ่มยางงามตัวละ
งาม
พี่อยากได้จังซี่เด้พี่น้อง
เอาจักหน่อยออกรอบสองนี่ละ
เอา
กระตาบ่ได้มาน้ำข้นเด้อปงเฮ็ดไว้
ปงไม้เห็ด
แม่นพุ่น
บานแต่งามพี่น้องดอกนี่
มาพุ่นขาเพิ่น
สีสันเป็นตากินเนาะอยู่นี่เนาะ
แม่นจ้ะ
ออกแดงๆบางหมองบ่แดงเด้อพี่น้อง ตัวนี้คือเวอร์เลยป่าน
เวอร์เกือบอุ้ยขา
บ่ได้ถือกระตาไปนำมัน
บ่ได้ถือมา
โอ้เต็มกำเลย
พี่อีก
เอาใส่ดอกนึง เป็นว่างไม้
ไม้
เฮ็ดไว้พี่น้อง
ไม้เฮ็ดไว้จ้ะปูนดอกหนึ่งบักงาม
โอ้โห อย่างงามเลย
มื้ออื่นได้อีกเด้อนี่
บ่หลายแต่ก็พอได้อยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
คืออยู่พี่น้องพอเลยอยู่ ใส่ดอกนึง
ค่ะพี่
โอ้โห เอาเลย พออีกบ่
สองดอก
นอนขายาวอาดลาดอยู่บัดนี้
ปูนพี่
โอ้ทางนั้นจูมเนาะ
จ้า
อ่ะจูมยางงามเลยพี่น้องตัวนี้
นี่จ้ะโอ้มักสีเพิ่นได้นี่
ตัวนี้เพิ่งขมปลาซี่เด้อพี่น้องนี่
แม่นแต่ขมบ่แห้งดอก
มันสิมีขมรสขมนิดๆเอาเลย
โอ้
ดอกยางงามตัวละเนาะ
งามพุ่นอีกดอกนึงนี่เอาไหมพุ่น เห็นบ่
หลีดีแห้ง
ดีขนาด
มึงนี่ดอกนี่ยายเกดมันคือโหดแท้ มึงเนี่ย
จะมางามปันเอฟซีคนส่องป่าแต่เห็ดตันตันอยู่
อวบขนาด พูด
พุ่น
พอจักดอก
สองดอกสามดอกจ้ะ
อุ้ยดอกยางงามตัวละเนาะ
งามงาม
มึงเนี่ยพี่น้อง เออก็ยังสีส้มเป็นตะมานอยู่พอเรื่อยอยู่
นี่จ้า
โคเวอร์เนาะตัวนั้น
ตัวนี้โคเวอร์เลย
เอาเลย
หาแกงได้อยู่จ้า
ฮะยายเกดกี่ดอกนึง
โอ้ยข่อยก็พอดอกหนึ่งอยู่พุ่น
อยู่นี่พอเรื่อยเนาะ
แม่นจ้า
พออยู่พุ่นบ่วังหัน
พี่ตัวย่างผ่าน
อีกดอกนึง
อยู่ปีสอง
สองดอกพี่น้อง
เฮ้ย ว่าสิบ่มา
เนาะอยู่นี่เนาะ
แม่นจ้า
อ๋อจูมหน่อยก็ยังมีอยู่
นี่
อ่ะอีกดอกนึง
ดอกงามก็งามอยู่เนาะ
ว่ามันเก็บ
นั่นนั่นนั่นดอก
โอ้พี่ดอกหนึ่งพี่น้องมึงเนี่ยเกือบนี้
แบบนี้
คำนี้ก็ถือว่ามีอยู่เด้อเก็บมาหลายหมื่น
แม่นจ้ะ
มือที่สี่แล้วเนาะเอาสองจูมพี่น้อง
ไปหอดตามแยกก็เมื่อเนาะ
สองจูมสองจี
ปูน
คุณอีกสองดอกเนาะ
พี่อีก อู้ นี่จีหนึ่ง
ดอกเนาะ
ดอก
มันเกิดในดงดอกสิบ่ใหญ่เด้อพี่น้อง
อู้ แม่นบ่ ตัวนี้อุ้ม
แม่นเบิดตัวนั้น
พุ่น พุ่น พุ่น
พุ่นเด้ ตัวนี้คันว่าบ่ใหญ่ตัวนี้คือเพลออยู่พุ่น
นี่
พุ่น ดอกเพลอเลยพุ่น มันเปื่อยแล้วบ่
บ่จ้ะ แกงได้อยู่ อู้ เปื่อยเป็นเสือเนาะ
เปื่อย อ่ะ ดูมา เปื่อยปานใดก็ยังสิว่าแกงได้อยู่เว้ย
อู้ ตาดีแฮะ
ออกขึ้นไปพุ่นเนาะ
ขึ้นพี่
เอาเลย มันสิออกเป็นยุมเป็นเวิ้งพี่น้อง อ่ะ อีกดอกนึง ดอกนึง แกงได้แท้เนาะตัวนี้
ได้แท้จ้า
ตัวนี้ได้อยู่ตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้ก็แม่นเห็ดแล้วคือแม่นอีหลี
แม่นอีหลีนะ เครื่องหนึ่งไปใส่พุ่น
ฮะ คือสิแม่นเบิดหมานพี่น้องบัดนี้ เอาสองหมายจังไดเนาะ
จ้า
ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง หมานพอได้แกง อาจสิบ่หลายปานใด มันเป็นเห็ด
ดอกออกมาน้อยนำ
มันเกิดมา 4 มื้อแล้วพี่น้อง ก็สิเริ่มถอย ก็สิเริ่มเกิดใหม่ละที่นี่ รอลุ้นนำกันรอบหน้า คาดว่าสิคักอยู่เนาะ
อู้ คักเบิดทุกเห็ดปะเนี่ย เพราะมันซุ่มแห้งป่า
เมื่อคืนนี่ก็ตกหนักเติบอยู่เด้อพี่น้อง อยู่ป่า อยู่บ้านก็ตกแน่อยู่เมื่อคืนนี่ ประมาณ 6 ทุ่ม
นี่ป่าหนองเม็ก
ป่าหนองเม็กได้ตามป่ายางนาพี่น้อง เป็นเห็ดผึ้งแดงป่ายาง บางคนเพิ่นเอิ้นผึ้งสีชมพูบ่
แม่นจ้ะ
เบิ่งยอดได้ยอดมัน เดินทางกลับพี่น้องบัดนี้
เอาหอดต้มติ้วมานำเด้นี่
พอดีแกงแสบเลยพี่น้อง เบิ่งแน่พุ่น ยายเกดเพิ่นเอาเห็ดตัวนี้ขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่ง
ให้พี่น้องเบิ่งเห็ดป่ายาง
เพิ่นสะออนจ้า ความยากงามของมันพี่น้องเบิ่งแน่
ก่อน
พู้น
ตะปูติปีเด้อจ้า
อุ้ย มีแต่ดอกงาม
กำลังออกเนาะ
ๆ นี่ละฝนตกนี่ละพี่น้อง คาดว่าสิหลายอยู่ดอกบัดนี้เห็ด
ออกเบิดทุกเห็ด
ออกเบิดทุกเห็ดแล้วบัดนี้ จำพวกเห็ดผึ้ง อ่ะ สำหรับคลิปนี้หมานส่ำนี้ละพี่น้อง ก็คอยรอลุ้นนำกันคลิปใหม่มื้อใหม่ ชื่นชอบวิดีโอจังได๋ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ จากคนส่องป่า ส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้อง ทุกกำลังแรงใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกคำติชม อ่ะ รอลุ้นนำกันมื้ออื่นพุ้นละพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง พ้อกันใหม่มื้ออื่น สำหรับคลิปนี้ กลับบ้านก่อนพี่น้องบัดนี้ เอายายเกด
สวัสดีค่ะ จังค่อยรอลุ้นนำคนส่องป่ากับยายเกดใหม่เด้อจ้ะ มื้ออื่นว่าสิได้สิหมานเห็ดหยังก็จังค่อยติดตามไปนำกันเด้อจ้า
ฮะ มื้อนี้ก็ถือว่าหมานสุดยอดอยู่ดอกพี่น้อง มันเป็นเห็ดบ่หลาย ก็หาจนหมานจนได้พี่น้อง หาจนได้แกง
คันดอกใหญ่นี่หาดอกแกงอิ่ม
แม่น เพิ่นนี่สิเป็นเห็ดดอกใหญ่เด้อพี่น้องนี่ บางดอกมันดอกก็ 4-5 ขีดเนาะ
จ้า
ฮะ ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง เอาส่ำนี้ละพี่น้อง กลับบ้านก่อนพี่น้องบัดนี้ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ สวัสดีครับ